สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
เคยคิดไหมคะว่าถ้าเราลองได้ออกแบบบ้านของเราให้ออกมาแปลกประหลาดไม่เหมือนใคร มันคงจะดีไม่น้อยเลยและในคลิปนี้แอดก็เลยรวบรวมบรรดาบ้านที่ทั้งแปลกประหลาดที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพตัดต่อ แต่มันมีอยู่จริงๆ มาให้ชมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับทางช่องของเรากันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
บ้านที่แคบที่สุดในโลก สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่เป็นโรคกลัวที่แคบๆแล้วก็ผ่านไปก่อนเลยค่ะสำหรับบ้านที่ได้ชื่อว่าแคบที่สุดในโลกหลังนี้ เรียกว่าถูกแทรกอยู่ระหว่างตึกเก่าๆสองหลัง ในใจกลางกรุงวอร์ซอของประเทศโปแลนด์ โดยขนาดของพื้นที่นะคะ ใช้สอยแคบๆ เพียงแค่ 14.5 ตารางเมตร โดยมีมุมที่แคบที่สุดเพียงแค่ 72 เซนติเมตร หรือประมาณ 2 ไม้บรรทัดครึ่งเท่านั้นเอง แต่เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าบ้านเล็กเท่ารูหนู ใครจะมาอยู่อาศัยกัน ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ เขาตั้งใจจะสร้างเพื่อไว้สำหรับเป็นที่พักของศิลปิน ที่ได้รับเชิญให้เข้ามาพัก เพราะเขาเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นความรู้สึกของการสร้างสรรค์ผลงานศิลป์ภายใต้สภาพแวดล้อมที่จำกัดนั่นเองนะคะ แบบนี้ก็มีด้วยนะคะ บ้านกลับหัว จากบ้านแคบๆ เราไปดูบ้านที่มีความแปลกพิสดารไม่เหมือนชาวบ้าน อย่างบ้านกลับหัวกันบ้างดีกว่าค่ะ หลายคนอาจคิดว่าแอดเพี้ยนหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าไม่เลยนะคะ เพราะมีคนสร้างบ้านกลับหัวอยู่จริงๆ แถมยังมีอยู่หลายแห่งทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งพิพิธภัณฑ์กลับหัว อย่าง Wonderwork ที่เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ที่เน้นไปทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่หลายแห่งในสหรัฐอเมริกา โดยแต่ละที่นะคะก็จะมีอาคารกลับหัวที่มองดูเหมือนจะพังลงมาสู่พื้นดิน แถมยังมีซากร่องรอยของรอยแตกและซากชิ้นส่วนของตึกที่พังลงมาอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเห็นจากภายนอกก็ไม่กล้าที่จะเข้าแล้วล่ะค่ะ เพราะกลัวว่ามันจะถล่มลงมา หรือว่าจะเป็นบ้านกลับหัวนะคะ ที่เมืองทีโรนในออสเตรเลียที่อาจทำให้คนที่เข้าไปชมถึงกับมึนงง เพราะเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยก็ติดห้อยกลับหัวลงมา ติดอยู่กับเพดานบ้านด้วยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งรถเต่าก็ยังจอดกลับหัวติดอยู่บนเพดาน ราวกับจะหล่นลงมาอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ายังมีคนที่มีความคิดแหวกแนวอยู่อีกเพียบเลยล่ะค่ะ นี่ขนาดแอดไม่ได้ไปชมด้วยตา ยังรู้สึกว่าตาลายไปหมดเลยนะคะ บ้านกลางแม่น้ำ ใครจะไปคิดกันล่ะคะว่าท่ามกลางแม่น้ำที่กว้างใหญ่ จะมีใครคิดจะไปสร้างบ้านอยู่ตรงกลางแม่น้ำกัน คงจะไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ และนี่นะคะก็คือบ้านหลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำดรีนาในประเทศเซอร์เบีย ซึ่งเกิดจากฝีมือนะคะของกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มในปีคริสตศักราช 1968 ที่ต้องการจะสร้างที่พักไว้สำหรับมาเที่ยวอาบแดด เพราะว่าถ้าให้นอนบนโขดหินเฉยๆ พวกเขากลัวว่าจะชวนให้ปวดเมื่อยเกินไป จึงตัดสินใจนะคะร่วมแรงร่วมใจสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา แม้ว่าขั้นตอนการสร้างนะคะ พวกเขาจะเจออุปสรรคมากมาย ไหนจะเรื่องการขนย้าย หรือว่าต้องพบกับปัญหาน้ำท่วม จนบ้านนะคะเกือบพังทลายหลายต่อหลายครั้ง แต่พวกเขาก็คอยซ่อมแซมแล้วก็ดูแลมันอยู่เสมอ จนทำให้บ้านหลังนี้ยืนหยัดอยู่บนโขดหินมาเป็นระยะเวลากว่า 56 ปีแล้วล่ะค่ะ และด้วยความที่บ้านหลังนี้นะคะ ถูกเผยแพร่ผ่านทาง National Geographic เมื่อปีคริสตศักราช 2013 ทำให้มันนะคะโด่งดังกลายเป็นที่รู้จักและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้อยากจะมาเยี่ยมชมนั่นเองนะคะ เรียกว่าน่าทึ่งจริงๆนะคะ สงสัยป่านนี้กลุ่มวัยรุ่นที่สร้างบ้านในวันนั้น ปัจจุบันนะคะ คงจะกลายเป็นคุณปู่กันไปหมดแล้ว พวกเขาคงจะภูมิใจกับผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขาน่าดูเลยนะคะ บ้านภูเขาไฟ มีใครคิดอยากจะสร้างบ้านที่แสนจะอบอุ่นอยู่บนภูเขาไฟบ้างไหมคะ แค่คิดก็กลัวว่าแทนที่จะอบอุ่นมันจะสุกซะก่อนนี่สิคะ และนี่นะคะก็คือบ้านที่ถูกสร้างขึ้นบนภูเขาไฟที่ดับแล้วค่ะ ซึ่งตั้งอยู่นะคะในทะเลทรายโมฮารีในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเดิมทีนะคะบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1968 โดยวาร์ดวอลเลซเพื่อต้องการที่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับเขาและก็ภรรยา โดยออกแบบนะคะให้เป็นบ้านที่มีลักษณะทรงโดม ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และบ้านสำหรับผู้ดูแลนะคะ ขนาด 750 ตารางฟุต หลังจากที่เขาเก็บบ้านหลังนี้เอาไว้หลายปี บ้านหลังนี้ก็ได้ถูกขายต่อมาด้วยราคานะคะไม่ต่ำกว่า 750,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยเจ้าของคนล่าสุดนะคะ อย่างฮูโฮเซอร์ ก็ได้บริจาคบ้านหลังนี้ให้กับมหาลัยแชปแมนไปในที่สุดนั่นเองนะคะ บ้านมนุษย์หินฟลินสโตน หากใครนะคะที่เกิดทันและเคยได้ดูการ์ตูนยุคหินอย่างเรื่องฟลินสโตนแล้วก็คงจะนึกภาพของตัวละครแล้วก็หมู่บ้านของมนุษย์ยุคหินได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อบ้านมนุษย์หินฟลินสโตนแห่งเมืองฮิลโบโรในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยถูกสร้างขึ้นนะคะเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1976 ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นสีขาว แต่หลังจากนั้นนะคะก็ได้ถูกบูรณะเรื่อยมาจนกระทั่งในปี 2015 เจ้าของบ้านก็ตั้งใจจะขายต่อในราคา 4.2 ล้านเหรียญดอลลาร์ แต่ทว่าไม่มีใครนะคะสนใจที่จะซื้อจนในที่สุดก็ถูกขายไปในราคา 2.8 ล้านดอลลาร์ในปี 2017 และก็ได้พัฒนานะคะปรับปรุงเรื่อยมาจนเป็นบ้านหลังปัจจุบันที่สะดุดตาต่อผู้พบเห็นหลังนี้ล่ะค่ะโดยเจ้าของคนปัจจุบันนะคะเธอตั้งใจที่จะชดเชยวัยเด็กที่ขาดหายไปของเธอเพราะตอนที่เธอยังเป็นเด็กนั้นมันคือช่วงระหว่างแล้วก็หลังสงครามโลกครั้งที่2เพราะฉะนั้นแล้วบ้านหลังนี้นะคะจึงเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยชดเชยวัยเด็กที่ขาดหายไปของเธอนั่นเองนะคะ บ้านที่ได้ชื่อว่าลึกลับและโดดเดี่ยวที่สุดในโลก ภาพของบ้านหลังหนึ่งที่สร้างนะคะอยู่เพียงลำพังบนเกาะเอลิไดซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไอร์แลนด์ซึ่งทันทีนะคะที่ภาพของบ้านถูกเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตมันก็ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากและก็พากันตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นบ้านจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ภาพตัดต่อหรือถึงจะมีจริงก็คงจะเป็นบ้านของมหาเศรษฐีแน่ๆซึ่งความจริงแล้วภายหลังจากเกาะแห่งนี้ได้ถูกค้นพบเมื่อราวๆ300 ปีก่อนที่นี่ก็ได้กลายมาเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านกลุ่มเล็กๆประมาณ5ครอบครัวและเมื่อความเจริญนะคะบนแผ่นดินใหญ่มีมากขึ้นพวกเขาก็ค่อยๆย้ายออกไปจนหมดในปีคริสตศักราช 1930 จนกระทั่งในปี 1950 ทางสมาคมล่าสัตว์ของเอลิไดก็ได้พากันสร้างนะคะบ้านหลังนี้ขึ้นมาเพื่อไว้เป็นที่พักแรมระหว่างออกล่านกพับฟินบนเกาะแต่ว่าในปัจจุบันนะคะเกาะแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ทำรังของนกทะเลที่สำคัญหลายชนิดจึงทำให้มันกลายเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติและพื้นที่คุ้มครองไปในที่สุดนั่นเองนะคะ บ้านบิดเบี้ยวที่ประเทศโปแลนด์ หลายคนนะคะที่ไม่เคยเห็นตึกนี้มาก่อนคงต้องขยี้ตากันหลายรอบเพราะคิดว่าเราตาลายหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วนะคะตาของคุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะเพราะตึกแห่งนี้มันบิดเบี้ยวของมันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพราะเขาตั้งใจที่จะสร้างให้มันออกมาบิดเบี้ยวนั่นเองโดยตึกแห่งนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโซพอตทางตอนเหนือของโปแลนด์โดยถูกสร้างขึ้นนะคะเมื่อปีคริสตศักราช 2004 โดยเป็นส่วนหนึ่งของห้างสรรพสินค้าที่ได้รับการออกแบบจากสถาปนิกที่ได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากภาพวาดของยานมาซินซองแซอย่างโซตินซีและซาเลนสกี้นั่นเองนะคะแต่ดูกี่ทีกี่ทีก็แทบจะขยี้ตาจริงๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่แอดนำมาฝาก แต่ยังมีบ้านที่แปลกและประหลาด ที่อาจจะยังไม่เคยเห็นผ่านตาที่ไหนมาก่อน กันอยู่อีกเพียบเลยละค่ะ ไว้ถ้าชอบแล้วก็แอดจะหามาให้ชมกันอีกนะคะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะและหากว่าชื่นชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ